อะแดปเตอร์เดี่ยวเที่ยวทั่วโลก นี่คืออะแดปเตอร์กำลังไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ที่เสียบชาร์จแค่ หนึ่ง อันนะครับ กระจายหัวได้ถึง สี่ หัว บอกเลยว่าไฟแรงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ เป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมี gadget อีกหนึ่งชิ้นแล้วกันที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว power bank หรือ adapter charge นะครับ ทุกครั้งที่เวลาผมรีวิวโน้ตบุ๊กเนี่ย ผมมักจะพูดเลยนะว่าให้พยายามมองหาพวกที่มันมี พี ดี ชาร์จ adapter ชาร์จที่มันเป็นแบบ ยู เอส บี Type C เพื่อที่เวลาเราจะพกพาไปไหนเนี่ยพกได้สะดวกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ของทาง zmi cuktech มานะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาจ่ายออกมาได้แบบหลายหัวมาก จะมี ยู เอส บี Type C เนี่ยหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีในส่วนของตัว Type A อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ยี่ห้อหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันอาจจะแบบว่ากระจายหัวละหัวละ สี่สิบ วัตต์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  อะไรงี้ รวมกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ใช่ไหมครับ แต่เจ้า zmi cuktech ตัวในมือของผมตัวนี้เนี่ย มันสามารถจ่ายไฟได้อย่างนี้เลยครับ หัว Type C หัวเดียว หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ หรือถ้าสมมุติเป็นหัว Type A เนี่ยหัวเดียวนะครับได้ถึง สามสิบสาม วัตต์ ก็เรียกได้ว่ามันกระจายกำลังไฟได้ค่อนข้างเยอะมาก ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรทำไมเราจะต้องพกอะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ขนาดนี้ ลองคิดดูนะ ถ้าสมมติเราไปนอกสถานที่นอกบ้านนะครับ เราจะต้องชาร์จโทรศัพท์มือถือ เราจะต้องชาร์จแท็บเล็ต เราจะต้องชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับสามอย่างนี้เนี่ยมันก็จะต้องพกอะแดปเตอร์เยอะแยะมากมายแล้วใช่ไหมแต่พอเรามาใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้เราพกแค่ตัวนี้ตัวเดียวคือจบเลยนะครับ แถมกำลังไฟเนี่ยมันได้ค่อนข้างสูง สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กที่เป็น พี ดี ชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ แปดสิบแปด วัตต์ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ตามรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูตัวกล่องกันดีกว่า อย่างแรกเลย ถ้าคุณซื้อมานะครับ คุณจะได้รับเป็นกล่องตัวนี้ แกะกล่องออกมาปุ๊บ ข้อดีคือเขามีแถมสาย Quick Charge ที่รองรับการชาร์จได้เร็วมาก โดยรองรับกำลังไฟสูงถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งสายพวกนี้ถ้าคุณเอาไปซื้อแยกอ่ะก็แพงแล้วใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ถ้าคุณซื้ออะแดปเตอร์เขาแถมมาให้เลยนะครับ ซึ่งตัวกล่องเนี่ยก็จะค่อนข้างเล็กๆเลยนะครับ นี่ cuktech นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ เป็นตัว multi-port รองรับ พี ดี Charge สามจุดหนึ่ง นะครับ ไม่ว่าคุณจะชาร์จพวก Apple Samsung iPhone iPad หรือว่าเครื่องเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ย อย่างตอนนี้พวกเครื่องเล่นเกม Handheld มาแรงมากใช่ไหม ผมก็เลยใช้อย่างนี้ครับ ลองเสียบชาร์จเจ้าตัว Lenovo Legion Go ซึ่งตัว Lenovo Legion Go ของผมเนี่ย มันมีความจุถึง สี่สิบเก้าจุดสอง วัตต์อาวด้วยกันใช่ไหมครับ ผมลองเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เสียบชาร์จเพียงแค่ สามสิบ นาทีโอเค ตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ ที่ผมใช้เจ้าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ตัวนี้ชาร์จเจ้าตัว Lenovo Legion Go นะครับ ก็ชักออกเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อุ้ย เร็วนะ อารมณ์คือแบบครึ่งชั่วโมงได้แบตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าว้าวแล้ว อันนี้ครึ่งชั่วโมงได้แบต เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมเดานะครับว่าเสียบชาร์จแบตอีกประมาณแค่ สิบห้า นาทีเนี่ย แบตเจ้าตัว Lenovo Legion Go เครื่องนี้ก็เต็มแล้ว ถือว่าเป็นอะแดปเตอร์ตัวเล็กที่ชาร์จได้เร็วมาก และต้องบอกกันตรงๆว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ชาร์จเข้าเครื่องได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ คุณยังมีพอร์ตชาร์จอื่นๆเหลือไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จ power bank ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้โดยการพกอะแดปเตอร์ชาร์จแค่ตัวเดียวครับ เสียบปลั๊กก็ไม่ต้องหารางปลั๊กอะไรให้มันใหญ่ยุ่งยากมากความเอออันนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากแล้วก็น้ำหนักอ่ะ บอกก่อนนะครับ การพกอะแดปเตอร์ตัวนี้วิเศษมาก เพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยที่ผมลองชั่งดูอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กรัมเท่านั้น ลองนึกภาพอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ถ้านึกไม่ออกนี่เลยครับ นี่คืออะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กที่คุณซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้วต้องพก แต่เหลือแค่ตัวเนี้ย เฮ้ย บ้าบออ่ะแน่นอนกำลังไฟมันอาจจะไม่เท่านะครับ แต่ว่ามันทำให้พกสะดวกมากยิ่งขึ้น คือย่อไปหนึ่งในสามเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองวางให้ดูนะ นี่คือขนาดหนึ่งอันนะครับ นี่คือขนาดอันที่สองนะครับ นี่คือขนาดอันที่สามเหลือเพียงแค่หนึ่งในสามน้ำหนักเบาลงสองในสามแล้วก็ตัวเล็กลงมาแบบโอ้โห เรียกได้ว่าพกพาได้สะดวกมากๆนะครับ และข้อดีของเขาเนี่ยก็คือขามันสามารถพับเก็บได้เลยนะครับ คือกำลังไฟอ่ะรองรับที่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ คือเอาไปใช้งานได้ทั่วโลก หัวตัวนี้มันก็เป็นขาพับเก็บใช้งานง่าย แล้วก็เสียบตัวแปลงเนี่ยง่ายมากดังนั้นไปประเทศไหนเนี่ยพกอะแดปเตอร์ตัวเดียวคือจบ แต่เอาจริงๆ ผมมีอีกอย่างหนึ่งมาป้ายยา อันเนี้ยผมชอบสุดแล้ว มันเป็น power bank นะครับ ตัวนี้จะเป็น power bank cuktech นะครับ ซึ่งเป็นตัว P series ตัวเนี้ยมันจ่ายกำลังไฟได้ค่อนข้างสูงมากคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวเล็กแต่สเปคเกินตัวนะครับ ตัวนี้มันเท่ากับตัวแท่งช็อกโกแลตอะเบามากๆนะครับ ตัวนี้น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ สองร้อยแปดสิบสี่ถึงสองร้อยแปดสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ ถือว่าค่อนข้างเบา ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับเขาก็จะมีหัว ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A ก็จะมีเขียนเอาไว้เลยครับเนี่ย output หนึ่ง output สอง ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ input output ก็สามารถใช้ชาร์จก็ได้หรือว่าออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีหน้าจอนะครับที่เรียกได้ว่าคมชัดมาก อันนี้คุณสามารถดูพวกข้อมูลว่าเฮ้ยช่อง A ช่อง B อะไรพวกเนี้ย Type A Type C เงี้ยไฟกำลังออกไปเท่าไหร่นะครับ Keep screen on จะเปิดจะปิดแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยสามารถดูผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ด้วย และเขารองรับพวกมาตรฐาน พี ดี Charge สามจุดศูนย์ หรือว่าตัว พี พี เอส หรือว่า Quick Charge นะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง Mi Turbo Charge เนี่ยก็รองรับนะครับ เรียกได้ว่ารองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วหลากหลายยี่ห้อมากๆเลย ที่สำคัญมันเบามากนะครับ มันเบามากๆ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยการชาร์จของมันเนี่ยเร็วขนาดไหนนะครับ ถ้าสมมุติคุณมีโทรศัพท์มือถือนะครับ Xiaomi สิบสี่ Pro เชื่อไหมว่า power bank ตัวนี้เนี่ยชาร์จจากแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาแค่ สิบเก้า นาที ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือเต็มได้แล้ว หรือถ้าสมมุติคุณใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ จากแบตเตอรี่ ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาในการชาร์จ ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้น หรือถ้าสมมุติคุณเป็นสาวก iPhone ใช่ไหมครับ อย่าง สิบห้า Pro Max เนี้ยที่ผมใช้งานอยู่นะครับ อันเนี้ยมีการลองแล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นก็ถือว่าชาร์จได้รวดเร็วมาก แต่อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือหลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เร็วอยู่แล้วทีเนี้ยลองเครื่องเล่นเกมดูแล้วกัน เพราะว่าเครื่องเล่นเกม handheld อย่างฝั่งของ ไอ ที เนี้ยมันมีผลมากว่าเฮ้ยถ้าไม่เสียบชาร์จเนี่ยมันจะได้ไม่เต็ม สามสิบ วัตต์ มันจะได้แค่ ยี่สิบห้า วัตต์ใช่ไหมครับ ผมก็เลยลองเอาไปชาร์จเจ้าตัว Lenovo Legion Go นะครับ ซึ่ง Lenovo Legion Go จากเมื่อกี้ที่ผมบอกใช่ไหมครับว่าถ้าใช้อะแดปเตอร์ชาร์จอ่ะจะใช้เวลา สามสิบ นาทีได้แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แต่ ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ มันมีความจุอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง วัตต์อาว เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความจุอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์เป็นแบตเตอรี่ทั้งหมด สี่ เซลล์อยู่ด้านในนะครับ ดังนั้นการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยมันจะไม่เต็มอยู่แล้ว ถ้าตีจากมิลลิแอมป์เนี่ยเป็นวัตต์อาวก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก วัตต์อาวด้วยกัน ผมก็เลยเอาเจ้าตัว power bank zmi cuktech ตัวนี้ไปเสียบชาร์จเจ้าตัว Lenovo Legion Go นะครับ แป๊บเดียว power bank แบตหมด อ้าวสรุปมันดีหรือไม่ดี มันดีครับ เพราะว่ามันสามารถถ่ายโอนพลังงานไปยังเจ้าตัวเครื่องชาร์จของเราได้รวดเร็วนะครับ แป๊บเดียวเลยเจ้าตัว Lenovo Legion Go จากแบตเหลือศูนย์กลายมาเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ต่ออายุในการเล่นเกมได้และที่สำคัญเลยมันค่อนข้างน้ำหนักเบามากๆ อันเนี้ยมันสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้ ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ชาร์จเครื่องเล่นเกมอะไรต่างๆก็ได้นะครับ เพราะว่ากำลังไฟที่เขาจ่ายรวมเนี่ยได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ถ้าสมมติวัดกันที่ หนึ่ง พอร์ตเนี่ย พอร์ตเดียวได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลย แต่ถ้าสมมติคุณเสียบพร้อมกัน สอง พอร์ตเนี่ย มันจะกำลังรวม total อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ ตัว Type A เนี่ย สามสิบสาม วัตต์ ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็จะหายไป สาม วัตต์ แต่ก็ไม่ใช่นัยยะสำคัญแต่อย่างใด อันนี้ใครที่แบบว่าอยากจะหา power bank เทพๆโคตรดีนะครับ โคตรแนะนำเลยตัวนี้เอาขึ้นเครื่องบินได้ไม่ระเบิดแน่นอน เพราะว่าเขามีการป้องกันเนี่ยหลายชั้นมากๆ ก็ลองดูกันละกัน ผมลอง test แล้ว แล้วก็หลังๆมาเนี้ยผมได้ลองเล่นพวกอะแดปเตอร์ชาร์จหลายๆ ยี่ห้อมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวต้นๆที่ผมถูกใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ